เดี๋ยวเนี้ยสาวเขาชอบกล้ามทองกันครับ เสื้อโครงกระดูกเก่าๆแบบเราอะ สาวเขาไม่ชอบหรอก ใช่ไหม
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่มีแชทของน้องราเชนมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับ แชทราเชนก็เป็น FC ช่องพี่นะครับกำลังดูอยู่เลยดูจบไปสามรอบพี่ก็บอกว่าดูอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับเขาก็ส่งอันนี้มานะครับ อันนี้แอปอะไรครับพี่ทำอะไรได้บ้างพี่เออมันก็ทักมาถามนะครับ โอเค สุ่มให้หน่อยสิจะรู้ว่ามันล็อกเออมันบอกว่าแอปนี้ล็อกนะครับ พี่ก็สุ่มเพชรฟรีไฟไงพี่ก็ตอบไปว่าแอปนี้คือเพชรสุ่มเพชรฟรีไฟถ้าผมสุ่มคงไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็หายไปสักพักนะครับ แล้วก็ส่งมานี่ครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ส่งมาอวดนะครับราเชนส่งมาอวดสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับเนี่ยครับจากประวัติสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับสิบเครดิตได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับสุ่มสิบเครดิตได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรคุ้มจริงก็พี่บอกแล้วนะครับสุ่มปุ๊บเพชรเข้าปั๊บนะครับเออมันเข้าจริงนะครับว่าห้า สามสิบได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบอกแล้วราเชนบอกว่าพี่ทำไมพี่ได้เยอะจังมาล็อกหรือเปล่านะครับตัวเองสุ่มแค่สิบบาทได้มาต้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรยังมาถามพี่ว่าทำไมพี่ได้เยอะจังนะครับก็เว็บนี้นะครับเว็บ GOD Like นะครับน้องคนไหนที่อยากสุ่มแบบน้องราเชนนะครับก็มาสุ่มได้นะครับก่อนอื่นต้องเพิ่มเครดิตก่อนนะครับเครดิตก็สามารถทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับก็พี่จะเพิ่มเป็นแบบ True Wallet นะครับง่ายๆนะครับกดคัดลอก Wallet ไปเลยนะครับพี่ก็สุ่มมาเยอะนะครับห้าสิบ สี่สิบนะครับบางครั้งก็ซื้อในส่วนของบัตร Garena นะครับก็ง่ายๆนะครับนี่นะครับคัดลอกไปแล้วก็ไปโอนเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็กรอกหมายเลขอ้างอิงนะครับแล้วก็กดดำเนินรายการเลยนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับเครดิตก็วิ่งเข้ามาหกสิบบาทแล้วนะครับนี่นะครับก็ให้น้องๆเลือกไปที่สุ่มเพชรฟรีไฟนะครับจากนั้นนะครับก็สุ่มได้เลยนะครับครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าดวงดีก็อาจจะได้เพชรนะครับแบบน้องราเชนนะครับ
Okay.
นี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับน้องราเชนที่น้องราเชนได้สิบเครดิตนะครับพี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเออ ก็ครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดได้แล้วเราคิดว่าคุ้มนะครับเราก็สามารถหยุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสุ่มต่อมีเครดิตเหลือก็สุ่มต่อนะครับอาจจะได้แจ็คพอตก็ได้นะครับ อ่าพี่ได้มาสามร้อยสี่สิบสี่ diamond นะครับ ก็สุ่มง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราพอแล้วก็พอนะครับเออเก็บเครดิตไว้สุ่มครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็พอได้นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่ได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสุ่มเสร็จเพชรก็เด้งเข้ามาเลยนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากมาสุ่มก็เว็บ GOD Like นะครับเปิดมายาวนานแล้วนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บนี้
Okay.
ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอยู่กับพี่บิ๊กสุดหล่อนะครับ <laughs> น้องๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนะครับจะดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสู่ แปดหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะครับน้องๆคนไหนที่กดติดตามแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่องพี่โตได้ถึงขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะพี่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับแล้วก็มาประกาศผลผู้โชคดีนะครับในกิจกรรมที่แล้วนะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็น้องๆไปร่วมกิจกรรมกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาประกาศผลนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรแบบเพื่อนนะครับแล้วก็บัตรกินหน้าแบบเพื่อนนะครับเพียงแค่น้องกดติดตามนะครับช่องพี่ไว้แค่นี้เองนะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับแค่นี้ก็มีสิทธิ์ได้ในส่วนของบัตรกินหน้าแล้วก็เพชรฟรีๆในช่องพี่แล้วนะครับในส่วนของวันนี้นะครับก่อนอื่นเราไปประกาศผลผู้โชคดีกันก่อนเลยนะครับก็ประกาศผลผู้โชคดีนะครับในคลิปนี้นะครับคนไหนที่ร่วมสนุกนะครับแล้วก็เม้นแรกแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับบัตรกินหน้าฟรีๆนะครับตั้งแต่วันที่
Okay. Okay.
ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็เป็นแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับน้องๆก็แจกเกือบทุกวันเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับแสดงความยินดีกับแสดงความยินดีกับน้องตัวตึงด้วยนะครับก็รับไปเลยนะครับใบกันหน้าฟรีๆยี่สิบบาทนะครับ ไปดูในส่วนของคลิปต่อไปกันบ้างนะครับ ก็ค้างไว้หลายคลิปเลยนะครับเอาคลิปอันนี้ละกันนะครับคลิปล่าสุดนะครับที่พี่ลงไปเมื่อวานนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดเรดเวอร์วินเนียนนะครับชุดนี้นะครับก็มาดูเม้นแรกกันนะครับ อ่าเม้นแรกจะเป็นน้องทิวนะครับท่านทิวก็แสดงความยินดีด้วยนะครับถ้าน้องแชร์นะครับแล้วก็มาเม้นแรกแบบนี้ก็รับเลยนะครับบัตรกินหน้ายี่สิบบาทนะครับแต่พี่เห็นมีอีกน้องหนึ่งคนนะครับที่เขามาเม้นก่อนนะครับแต่น่าจะเม้นหายนะครับ เดี๋ยวพี่เห็นเขาไปเม้นอันนี้ด้วยนะครับน้องดราก้อนฟรีอ่าไฟเยอร์ก็อดนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับพอดีพี่เห็นเขาไปเม้นคลิปนั้นแล้วเป็นเม้นแรกทีนี้เม้นมันหายน่าน่าจะเม้นหายนะครับแล้วก็เออไม่เป็นไรนะครับพี่ให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามคนด้วยนะครับคนไหนที่ลืมแชร์นะครับอดได้ของรางวัลนะครับพี่บอกแล้วนะครับแชร์ลงในกลุ่ม
Okay.
Free Fire นะครับพร้อมแคปหลักฐานมาให้พี่ดูนะครับทักมา Facebook พี่ได้เลยนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับพี่นำร้านนี้เลยนะครับ BasTshop นะครับรับซื้อขายรหัสเกม Free Fire นะครับรหัสเทพๆไปเลยนะครับน้องๆคนไหนที่ไปดูนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจให้เพจนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคนติดตามเกือบหมื่นแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากเลยนะครับเครดิตก็น้องๆก็ดูได้เลยนะครับนี่นะครับซื้อขาย
Okay.
ไอ ดี เทพๆนะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะครับสนใจนะครับแอดมินรอตอบอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถทักไปสอบถามได้ตลอดเลยนะครับก็เห็นไหมนะครับเพียงแค่น้องมาร่วมกิจกรรมนะครับพร้อมกับกดติดตามช่องพี่แค่นี้เองนะครับก็ได้รับบัตรกีน่าฟรีๆนะครับแบบเพื่อนเลยนะครับคนไหนที่อยากได้แบบเพื่อนนะครับเพียงแค่กดติดตามช่องพี่ไว้เท่านั้นเองนะครับเออใจดีนะครับแล้วก็มาแจกเกือบทุกวันเกือบทุกคลิปเลยนะครับคนไหนที่กดติดตามมานานแล้วแล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับเออเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เล่นในส่วนของกิจกรรมกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่จะหมดเพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับ พร้อมแล้วเราไปเล่นกิจกรรมกันเลย
Okay.
ก่อนในส่วนของกิจกรรมนะครับ ลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wonder Street Land นะครับ แฟชั่น Red Vermilion นะครับ is back แล้วก็ come back กลับมาแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แบบที่พี่สปอยไปนะครับ น้องต้องหมุนนะครับ ลดในส่วนของราคาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับก่อนนะครับ ก็พี่ได้มา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องที่คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับ อย่าลืมกดใช้เปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ได้สองครั้งเลยนะครับ ครั้งแรก ยี่สิบเก้า เพชรนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ แพ็ค Red Vermilion นะครับ คนไหนที่ไม่กดใช้ ส่วนลดนะครับ น้องๆจะหมดประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับ ครั้งแรก ยี่สิบเก้า เพชรนะครับ ชุดนี้พี่มีหมดแล้วนะครับ อาจจะไม่สุดนะครับ นี่นะครับ ได้ในหมวกฟางมานะครับ ก็หมดเยอะหมดน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่น้องๆสุ่มได้นะครับ พี่ได้แค่ ห้าสิบเอ็ด เอง เอ่อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในส่วนของกล่องนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับ ไม่ออกนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการชุดนะครับ พี่แนะนำให้น้องกดเปอร์เซ็นต์ครั้งที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ครั้งที่ แปด เลยนะครับ เพื่อจะประหยัดเพชรนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ถ้าใช้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดนะครับ น้องจะ อ่า ขอพี่ลด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สำหรับชุดนี้พี่มีแล้วนะครับ พี่ลองดูนะครับว่าครั้งที่ อ่า ครั้งที่หกนะมันจะออกหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่ออกนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ครั้งต่อไปก็ ห้าเก้าเก้า เลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ห้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ครั้งที่เจ็ดนะครับ เก้าเก้าเก้า แล้วก็ครั้งที่แปดนะครับ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ถ้าน้องไม่ไม่ อ่า ไม่ใช้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดนะครับ ครั้งที่เจ็ดจะหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ครั้งที่แปดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาสนะครับ ก็ทักพี่มาได้นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ พี่ไม่สุดนะครับ เพราะว่าพี่มีชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูชุดนะครับ ในส่วนของชุด Red Vermilion นะครับ น้องๆหลายคนนะครับ ชอบในส่วนของหมวกนะครับ ในกิจกรรมนี้พี่ได้หมวกนี้มานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หมวกฟางธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดเซตนะครับ ที่พี่ได้มานะครับ อยู่ในเออ ก็นี่นะครับ ก็ในส่วนของเซตนี้นะครับได้มีแล้วนะครับ ในส่วนของหมวกนะครับน้องหลายคนอยากได้นะครับ ก็มาจัดกันได้นะครับ ก็ให้แนะนำนะครับ กดส่วนลดครั้งที่เจ็ดแล้วก็ครั้งที่แปดนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับเออก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ
ฉันกับนาย
นี่ชุดนี้เลยนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ พี่แนะนำให้กดครั้งที่หกแล้วก็ครั้งที่เจ็ดนะครับ ในส่วนของส่วนลดนะครับเออถ้าน้องๆไม่อยากได้ในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ ช่วยประหยัดเพชรนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พี่ สุ่มให้ไม่หมดนะครับ แต่มาบอกนะครับว่าครั้งที่ หกนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ครั้งที่แปดนะครับหนึ่งสองเก้าเก้านั่นเองนะครับน้องๆก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางทางนี้มาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel